วันนี้นะครับก็จะมาคุยเรื่องแผนของ Bitcoin นะครับหรือ BTC นะครับของวันที่ 6 เดือน 3 นะครับนะกับผมโก้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการแนะนำให้เข้าซื้อเข้าขายของ BTC นะครับ อันนี้จะเข้าซื้อหรือเข้าขายอยู่ที่ดุลพินิจของคุณนะครับนะซึ่งแผนของผมเนี่ยผมจะใช้กราฟเทคนิค เป็นตัววิเคราะห์นะครับแล้วก็มีข่าวเสริมเข้ามาด้วยนะครับนะ ซึ่งผมวิเคราะห์ด้วยกราฟเนี่ยก็จะได้แนวมาประมาณนี้นะครับนะซึ่ง ถ้า แผนของผมนะครับถ้า BTC เนี่ยไม่หลุด 38,570 นะครับไม่หลุดแนวเนี้ย นะครับก็สามารถเล่นสามารถซื้อขึ้นไปถือขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้าหลุดเนี่ยก็จะมีแนวต้านมีแนวรับอยู่นะครับเนี่ยมีแนวรับ อยู่ที่ 37,347 นะครับอยู่แถวๆตรงนี้นะครับนะถ้าไม่หลุดตรงนี้นะครับสามารถซื้อ BTC นะครับเพื่อถือกำไรขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่นะครับ ต้องตัดขาดทุนต้องออกมาเท่านั้นนะครับอันนี้คือแผนของผมนะครับซึ่งถ้าซื้อตรงนี้แล้วนะครับก็จะมีจุดเทกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ 41,000 นะครับแล้วก็ 41,721 นะครับตรงนี้นะครับเป็นจุดเทกำไร2จุดของผมนะครับนะถ้ามันขึ้นมาอีกนะครับถ้ามันขึ้นมาอีกนะครับนะผีผลักอย่างเงี้ยครับก็จะมีแนวต้านนะครับสำคัญอยู่2แนวก็คือที่ 44,000 กับ 46,000 นะครับ 44,000 กับ 46,000 นะฮะถ้าทะลุ 46,000 ได้นะครับถือ run trend ไปได้เลยนะฮะถือ run trend ได้เลยนะครับอันนี้คือแผนของผมเนาะแล้วก็ ถ้า ขึ้นไปเนี่ยครับแล้วถ้ามันไม่ถึง 46,000 นะครับก็ออกมาก่อนครึ่งหนึ่งได้นะครับ นะออกมาก่อนครึ่งหนึ่งได้อย่างเช่น ผมถัวไม่ใช่ถัวผมเทกำไรอยู่ที่ตรงเนี้ยผมเทกำไรไปแล้ว 50% ก็เหลือ 50% ถูกไหมครับ ผมก็ดูว่าผมก็ถือรันไปนะครับถือรันไปแล้วมันก็ผ่านแต่มันไม่ผ่าน 46,000 มันร่วงลงมาอย่างเงี้ยครับผมก็ออกก่อน 50% นะครับแล้วก็ดูแนวนะครับแล้วก็ถ้ามันขึ้นไปอีกนะครับถ้ามันขึ้นไป นะครับ 46,000 ผมก็จะถือไอ้ที่เหลือของผมเนี่ย run trend ขึ้นไป นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับนะถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหานะครับ ในการเทรดหรือว่าสงสัยตรงไหนอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับด้านล่างนะครับนะผมก็จะมาตอบให้นะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ